ชมบทบาทการแสดงของพระเอก
ใจเย็นก่อน
เอา ตามมาเลยไหนมาอยู่ทางโน้นเนี่ย เฮ้ยเอาจริงว่ะเฮ้ย มาแล้ว
อีกไม่นาน มหาราชา จะต้องมาหาข้าที่นี่แน่นอน ไม่อยากจะเชื่อเลย หน้าตามันคล้ายกับเรตยา แต่จิตใจของมันไม่ต่างกับมหาราชาเลย ถ้ามันไม่เหมือนเรตยาเสีย
ไม่ใช่ อะไรฝ่าบาท
ตัดผมในมือของข้า
อ๊อ
มันตบกูด้วยหัวทรายเปรียบเสมือนมันดูหมิ่นไม่ให้เกียรติคนอย่างกูมินทาเพราะฉะนั้นกูจะบอก สุดกระชากร่างตัวมัน ทรมานมันให้ปางตาย
ใจเย็น
เพราะมันทำกับแม่กูเช่นนี้
ใจเย็นก่อนเจ้าค่ะ
ก่อนที่มันจะตาย ให้มันได้รางวัลครั้งสุดท้ายครับ
จัดการมันแล้วยึดรางวัลมา
ไปแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวเห็นเฉยเลย
อะไรอ่ะ กระฉากนี้เขาจะนี่นะทำห่วงนะกระชากไปนะ
อ่ะแล้วแล้วทำไม
อ้าวไปดูเฉยๆสิเอา
ไม่ได้
อ้าว
กูเห็นมึงไม่ใช่คนบ้านะ
อ้าวชิบหาย
อยู่ดีๆจะให้มึงมาจับตัวง่ายๆมึงบ้าเลย
โอ้โหต๊อบรับ ร้านเรื่องเฉยเลย
มึงน่ะโง่
อาหารอาหารนะ
ขอบคุณครับ
แม่
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณคุณแม่ฝากให้นพรัตน์ไปเนี่ย ผมไม่ให้หรอกครับ
อ้าว
อ่า
เรียกเหมือนพ่อมันจริงๆ
มึงมันโง่มึงเข้าด้านหลังที่อย่าให้มันเห็น
อ๋อ
แอบเข้าไปดิ
อ๋อลิเกละเอียดเนี่ย
เออมึงให้มันเห็นมันไม่เห็นไง
ละเอียด
เนี่ยเสียงดัง
อยู่ดีๆจะมาจับ กูลามินคอน
จัดการมาให้ได้
ไม่โง่ให้มึงมาจับ เฮ้ย
เข้าข้างหลังแล้วไง
อะไร
จะเข้าข้างหลังเนี่ย
ถ้ากูเห็นไง
จะมองเห็นทำไมล่ะเข้า
มึงต้องมาตอนที่กูไม่เห็น
เอาแล้วชิบหายจะเข้าไปยังไงล่ะฮะเวทีมันแค่นี้เข้ามาไม่เห็นอ่ะ
มึงโง่มึงเข้าแบบกูเลยยังไงก็ไม่เห็น
จะบ้าเหรอจะทำยังไงที่ไม่เขาเห็นเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเข้ามาอีกนะถ้ากูเห็นนะ
เออ
โดนเชือดแน่
เข้าไปให้เขาเห็น
ผมก็มีปัญญาแต่ว่า
มันเล่นละเอียดเลย
มึงต้องเข้าแบบให้เขาเห็นดิ
กระชากมัน
จะทำได้ยังไงวะเวทีมีแค่เนี้ย
ลิเก
โอ้ย
จังหวัดนนท์ลิเกคนโง่
พลิเก พลิเกละเอียด
เออ
พลิเกสมจริงสม
เห็นไหมล่ะน่ะนะ
เนี่ยไอ้ควาย
เห็นไหม แค่เนี้ย
มึงเห็นไหมไหนมึงหนึ่งโลก
เอาเอาแล้วมึงของมันแล้วมึงไม่ดึงไปแล้ว
อะไรเนี่ย ใครมาเคาะ
ไอ้ตามมาเนี่ย
เคาะอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้ใครบ้าก็ใครเลย
มาทำไมเนี่ย
กระชากมัน
ไอ้ไอ้คนชั่วเล่นทีเผลอ
กระชากมันไอ้ก๊อฟ
คนแล้ว
อะไรเนี่ย คุณต้องโดนเขาล่า ไม่ใช่ไปล่าผม
มันต้องสู้ดิ
กูสู้ สู้จนกว่าจะตายไปข้างนึง
นี่เล่นลิเกเป็นป่ะเนี่ย
มึงก็เล่นเป็นหรือเปล่า
เมื่อยี่สิบปีแล้วไม่ได้เรื่องนี้จำไม่ได้เลยเรื่องเนี้ย
กูไม่เคยเป็นตัวนี้กูเป็นแต่ตัวนู้น
โอ้โห เนี่ยเคยเป็นพระเอกลูกนะ ตอนนี้ตอนนี้อายุไม่ได้แล้ว
นะ เออ กูจะเที่ยวหน้ามาอีกว่าเป็นพระเจ้าปู่แน่เลย เล่นผิดแล้วผมนอนเขาดึง
ไม่ยอม
โอ้บ้าไปนี่ดีแล้ว
ไม่ยอม
ฆ่ามัน
โอ้โห เออเอาตัวใหญ่ๆหน่อย
เออไอ้แฟงเนี่ยถึงจะเอาอยู่
โอ้
ต้องไอ้แปลงเท่านั้น
กระชากกูแขนก็หลุด เอาเลย
โอ้ย
เอา
เนี่ยใหญ่พักใหญ่แฟง
โอ้ยเวร
ไปกู
ตัวอย่างควาย
ไอ้คนแล้ว
มึงอย่าบอกนะมึงเอาไม่อยู่
โถ
ใจคนชั่ว
อะไรกันวะ
มึงถามดิเขาแดกที่อะไรมาเนี่ย
มึงไม่ต้องถามว่ากูแดกอะไรมึงจะแดกอะไร
มาบาง
ใหญ่แต่ตัว
กิน
เดี๋ยวกูเอง
ไอ้กู
เฮ้ยมันดูดม้ามาแน่เลย เป็นอะไรเนี่ย
กูบอกแล้วอย่าเที่ยวไปกระท่อมเกิน
องค์องค์ลองมึงเลย
เริ่มเริ่ม
ตั้งงามไหม
ลองดู
พ่อว่ามันแก่
ถ้าฉากนี้ได้ก็ได้
ลอง
ถ้าไม่ได้ กูก็ท้องเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
พ่อหาว่ามันแก่
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยมึงก็ไม่ยอมไอ้สัส
ด่าใครเนี่ย
ด่ามึงเนี่ย ที่ผายเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
กูไม่เจ็บไง
เชื่อมันคมไหมเนี่ย
เรื่องเหี้ยอะไรไม่รู้ไรแม่งไอ้เหี้ย
เชื่อมันคม
เดินไป หามึงไอ้สัส
เอาเฮ้ย
ตบกูตั้งแต่ฉากแรกกูไม่ใช่ลูกเลี้ยงมึงนะ
เป็นไงล่ะ
ไม่ได้พัน
เหนื่อยไหมล่ะ
นี่แหละ กูจัดการเอง
ยังไง เอา คนเดียวเอาไม่อยู่ต้องสองคนช่วย
เฮ้ย
โอ้
พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
พอแล้ว
ทำไม
ใครพอ
มา
เก่งขา
ไป
ด้วยความแค้นใจ
เก่งนะเก่งนะ
หมดแล้วไปกู
เอาให้ตายเอาให้ตายโอ้โห เก่งจังหวะจริงๆเลย
อ่ะ เดี๋ยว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  นี่ไอ้เหี้ยไปเล่นกันหน้าวัด
ปัญญาอ่อนทั้งพ่อ
แค่ดูน่ารักกันทั้งคู่เลย
ด้วยความแค้นใจมินทราจึงได้ผูกมัด รามอินทร์เอาไว้ที่ อาชา
ไปกู หมดแล้ว
ส่วนทางด้านนี้องค์หญิงเรตยาได้ยิน
ไอ้คนชั่ว ไปกู ไปกู คนเลวไอ้คนชั่ว ไปกู
เอามัน
ไป
อยู่ในนี้ ช่วยผัวมึงงั้นเหรอ มึงรักมันมากใช่ไหม ได้โอกาสที่ดีที่เจอมึงทั้งสองคนไว้ชีวิตเธอ
หนีไป
หนีไปก่อน
ไม่ไปก็ด้วยโอ้โห จริงเชียววิ่งไปทางนู้นหมดเรื่องแล้ว ช่วยอะไรแล้วเรื่องแล้ว โอ้โห เป็นผู้สงเองแล้วหัวโขก
เดชยาวร้ายมาก
ไปสักทีจะยี่พัน
ตีลังกาด้วย
โอ้ลิเกมึงน่าปวดหัวมากเลยนะ
ผมไม่ตายก็ลูก
รีบไป
อยู่ที่ไหนก็มาเนี่ย โอ้เย้ คุณนะ เกิดอะไรขึ้น มาครับ
ไปจับมันจับมันจับจับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้มึงนี่เป็นยาเหรอวะ ไอ้จ๊อบ จัดการ
จับมันเลย
มันยุ่งเรื่องของเรา จัดการมัน
โอ้โห
จัดการ
เอาเอา เอาเดี๋ยวโมโหวิ่งนะ
โถ่ไอ้พวกมึงตามไป
ตามอยู่แล้วผู้หญิงมา
เอา
มันอีกโง่
เอ้
ข้ามารบกวนท่านแกในตาตี
โธ่พระองค์ท่านคิดอะไรเยอะแยะพระเจ้าค่ะ
อาจจะอยู่หลายวันไหนแล้วตอนนี้
หวังเพียงแต่พระองค์ท่าน ได้พบหน้าครอบครัวที่ยังมีชีวิตเหลือ
พ่อ พ่อ ตอนนี้หิวแล้วสิ
สุริยะ
เสด็จพี่สุริยาเป็นพ่อ
เฮ้ย พ่อบอกก่อนพระเจ้าค่ะ
ไม่พอใจอะไรกันหน่อย
รอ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 
วางวางวาง ไม่แปลกมาได้ยังไงเนี่ยตัวขนาดนี้
พ่อช่วยด้วย ผู้หญิงคนนี้
ใครอ่ะ
เขาโดนทำร้ายมาฉันช่วยเหลือมา
แล้วเขา
เกือบไปนะ
ตาขยีช่วยหน่อย
ตายหรือยัง
ยังพ่อเอาช่วยมาดิ
อีหนูมาช่วยกันพัดนวดหน่อยแล้วปลุกเขาหน่อยแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว คุณผู้หญิงครับ
ป้า
คุณผู้หญิง
ป้า
คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง เอาเอาเอา
เรตยาลูกพ่อ ทำยังไงเนี่ย นี่เรตยาลูกฉันเอง ทำไมยังไงมายังไง
ลูกชายของท่านเป็นอีโย
ตอนนี้หม่อมฉัน
บอกพ่อสิมันเรื่องอะไรกันลูก
ถูกคนทำร้ายมาเพคะ
ใครมาทำร้ายเจ้า
เขามีชื่อว่ามินทรา
มินทา
ทุกคนต้องระวังตัวไว้นะเพคะอย่าออกจากที่นี่โดยเด็ดขาด
เอาเถอะ
น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ท่านรอดชีวิตมา ก็นับว่าบุญแล้ว และข้าพเจ้าก็ขอดีใจด้วยที่ท่านได้เจอลูกสาวถ้าเช่นนั้น ทุกคน ทั้งมยุรี
หายเหนื่อยยังลูกเอ้ย
จำไว้นะ ถ้าแม้ใครเจอมินทา ขอให้อยู่ไกลมันที่สุดเพราะมันเป็นบุคคลอันตราย และพวกเรา เมื่อมีสมาชิกเพิ่ม ก็ต้องออกกันหาอาหารมาทำฟืนทำไฟ
พ่อ
อะไร
บ้านเราเหมือนทางสามแพร่งเลยเนาะ
ทำไมล่ะลูก
คนผ่านไปผ่านมาเต็มไปหมดเลย
แต่แต่ว่าเป็นหมู่บ้านเปิด
เหรอ
เราอยู่กันแบบมีความสุขใครจะไปใครจะมาก็ต้องช่วยเหลือ
ช่วยดูแลด้วยนะตาขยีฝากด้วยคนหนึ่ง
แต่ ฉันยังไม่หายเหนื่อยเลยนะพ่อ
เราเป็นลูกผู้ชายสุริยอไปกับพ่อไปล่าสัตว์
งั้นฉันไปด้วยฉันจะไปหาสมุนไพรพ่อหามาไม่ครบอ่ะ
ระวังตัวด้วยนะ
ไปมากเลยลูก
ไปพาลูกไปพักก่อน
เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ข้าวกันนะเดี๋ยวก็รอ
ดูแลตัวเองก่อนนะ
พ่อไป
พ่อเป็นยังไงงั้นฉันไปทางนี้แล้วกันนะพ่อ
เอาแล้วพ่อไปไหนอ่ะ
ไปไปจำไว้นะ
ตาม ยอมไหมเมื่อกี้เธอมากวนที่ล่ะ
จำไว้นะ มินทามินทา
นี่คือคำสั่งของพระบ้านเบญจวะให้ทุกคนนั้นเมื่อเจอมินทราให้ห่างไกลมินทรามากที่สุด
ได้รับคำสั่งจากพระองค์ท่านมหาราชา ให้มาสืบในหมู่บ้านดงกะเหรี่ยง ว่าไอ้เรตยาและรามอินทร์มาหลบซ่อนอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าป่านนี้จะสุริยออยู่ไหน
ว้าว คนอะไรสวยยังเล็บตี
มีหน้า
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่
คุณลุงอย่าทำแบบนี้เลย
จะครองโสดความสาวเก็บน้ำใจไว้คอยใครเล่า นะ
อะไรเนี่ย
ประเดี๋ยวก็แก่เกินกลาง เมื่อเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมามีทองและไม่ตาพอไว้ฉลาดหย่อนยา แต่งงานกับน้อง จะมัวแต่มองข้ามทาง เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่ต้องการอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ที่พอมากับน้องมาแต่งงานกันแต่งงานกับน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามทาง เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่ต้องการอดขึ้นสวรรค์เลยน้องเอาเดียว ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่พอดีพอมากับน้องมาแต่งงานกันกูรู้แล้วถ้ามึงจะให้กูเต้นแล้วมึงก็หนีใช่ไหม ชอบไม่ชอบ พี่ขออะไรสักอย่างได้ไหม
ขออะไร
พี่ขอดูดเล็บตีน คนอะไรตีนสวยจังเลย อ้าว จะหนีไปไหน
<laughs>
จะหนีไปไหนจ๊ะ
ไปครับ
อุ้ย
แค่มึงพูดคำว่าหยุดมึงก็หอบแล้วลุง
ไหว
เก็บแรงไว้ตดเถอะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ช่วยด้วยนะคุณตา
ฮะ
ช่วยหนูด้วย
ตา
คุณพี่
เออ
พี่ขาช่วยหนูด้วยนะคะ
เออ เรียกชื่อให้มันน่าช่วยเลย
ให้ไอ้หนุ่มน้อยผู้แปลกหน้า
บ้าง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  ไอ้นี่ตาดี
เหตุไฉนเหตุเล่ามาขว ผู้หญิงคนนี้ไว้ กูต้องการผู้หญิงคนนี้ได้มาเป็นเมีย
อยากได้เขาเป็นเมีย
ใช่
ก็ไปสู่ขอพ่อแม่เขาให้มันถูกต้องให้เกียรติผู้หญิงเขาหน่อย
โอ้ยยุคนี้สมัยนี้กูใจร้อน เดี๋ยวค่อยขอที่หลังเอาทำเมียก่อน
ไม่ได้ ขอขัดขวาง
แกเก็บแรงไว้ตดดีกว่าถ้าต้องการช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้น มามึงเก่งใช่ไหม
มึงคิดผิดแล้ว
ไหวไหมคะเนี่ย
มา
หยิบมาก้มไม่ไหว
โอ้ย
แค่แรงก้มยังไม่มีเลยลุงนะ
เข้ามา
มา ก่อนจะตาย กูขอพูดอะไรสักคำได้ไหม
พูดมา
กูขอเบิกค่าตัวก่อนได้ไหม
เอาพรุ่งนี้ ล้านห้าแล้วนะ ขอบคุณมากนะคะคุณพี่
ไม่ต้องเรียกพี่หรอก
อ้าว
เรียกลุงมาถูกแล้วแต่ถ้าเรียกตามันก็เกินไป จะเป็นใครมาจากไหน
คือว่าหนูให้น้อยมายุราจากอยู่หมู่บ้านเปตะวะ
มายุลา
ใช่แล้ว
อยู่หมู่บ้านเปรวะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ข้าลาบินทอง ไรที่พึ่งพาอาศัย อย่าหาว่าลำเลิกบุญคุณเลย ข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้ พาข้าเข้าสู่ หมู่บ้านเปตวะ
คุณลุง
อยากเจอพ่อบ้าน
คุณลุงเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเนี่ย
ถ้าเป็นคนดีจะช่วยเจ้าเหรอ
เป็นผีไปละ
เมื่อลามินทรช่วยเหลือ มยุราเอาไว้ มยุราก็นำองค์พระราชบุตร ลามินทรเข้าสู่ณหมู่บ้าน เปตวะ
หยุดดีๆนี่หนุ่มน้อย มีอะไร จนมันแปลงเท้าหาเสี้ยไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่กลับช่วยเหลือศัตรูของกู งั้นก็เปรียบเสมือนมึงคือศัตรูของกูเช่นกัน
ผู้หญิงเป็นใคร ข้าไม่รู้หรอกแต่สิ่งที่เจ้าทำมันไม่ถูกต้อง ผู้หญิงก็เปรียบเสมือนเพศแม่ ไล่ฆ่าไล่ฟันกันมาแบบนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายนะเว้ย
ถ้าไม่อยากตายมึงหลบไป
กูไม่หลบ
ถ้าไม่อย่างนั้น กูราชบุตรมินทาเจ้าของแผ่นดิน จะปิดชีวิตมึงเอง
เฮ้ยเรื่องอะไรทำไมไล่ฆ่ากันทั้งเรื่องเลยวะ
กูเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย เอาหวานจะพูดเลย